มีใครรู้ไหมว่าต้นนี้ต้นนี้อย่างนี้ เดี๋ยวจะมาปลูกเพาะชำ อันนี้คือ ต้น ปลูกง่าย เป็นต้นไอ้กระเทียม ต้นกระเทียม ต้นนี้ปลูกง่ายมาก นี่แค่เด็ดออกมานี่ ชำแล้ว ติดได้แล้ว นี่ติดหลายต้นแล้วนี่ ชำติดง่าย แล้วสิเฮ็ดวิธีเฮ็ด แล้วก็ตัดกิ่งออก เอามาเพาะชำได้เลย นี่จ้ะ นี่ นี่ เราจะมาตัดกิ่งออกเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ก็จะมาตัดกิ่ง เพราะว่ามันซ้ำได้ มันชำได้ เราจะมาเพาะกิ่งมัน อันนี้ อันนี้หำ อันนี้ต้นหำมันเด้อนี่ ต้มกินได้ อันนี้ก็เอาหำมันไปปลูกได้ หำมัน ไม่ใช่ทะลึ่งเด้อ มันเป็นมันไอ้นั่น ที่เขาต้มกินอร่อยมาก อันนี้เอามาจากต่างจังหวัด เอามาปลูกไว้ อันนี้ก็จะเอาไปชำ เป็นต้นกระเทียมเนาะ ต้นกระเทียม จะเอามาเพาะ แล้วก็ตัดกิ่งออก ได้หลายกิ่งนะพี่น้อง เนี่ย ต้นกระเทียมเนาะ กินได้ เอาไปใส่ต้ม เหมือนเราผัด ผัด สับกิ่ง แทงกิ่งได้ เพราะว่ามันมีหลายกิ่งหลายงาอยู่ เนี่ย ถ้ามันยาวๆอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกมา เพาะกิ่งได้ อืม ได้หลายต้นเด้อ ได้หลายต้นอยู่ แต่มันขาดแตะดินนี่วะ ก็นี่ก็สิเอาไปซ้ำไว้ อันนี้ก็อย่าว่าบ่อันนี้ก็ อืม แถวนี้มีแต่ผักเด้อบ่มีแบบไม่มีดอกไม้นะคะ อันนี้ก็สิ ถ้ามันมีกระถางก็สิ เอาไปปลูกเพาะชำได้เด้อจ้านี่ มันเป็นหำมันต้มกินได้ ของอันนี้แซ่บเนี่ย มันจะอร่อยมาก เพราะมันเป็นเครือเนาะ เหมือน เหมือนอิหยังก่อ ถ้าบ่แม่นมันตีนช้างเด้ อันนี้มันเป็นมันไอ้ ไอ้นี่ เขาเอาไปปลูก หำมันนี่ ส่วนใหญ่สิเอามาต้มกิน หัวมันอยู่หางเหง้ามันอยู่ไสบุ เอามาจากบ้าน จากต่างจังหวัด เอามาปลูกในเมือง เอามาปลูกในเมือง คนในเมืองเพิ่นสิบ่ค่อยรู้หำมัน อันนี้เราก็เอามาเพาะชำได้หนึ่งต้น สองต้น สาม สี่ ห้า ห้า อันไหน อันไหนอยู่ อันไหนหาเนี่ย หาต้น เราต้องไปหาดินมาซ้ำ มาปักใส่เนาะ อันนี้ก็ได้แล้วเด้ หลายกระถางแล้ว เพราะว่าปลูกไว้ ขอบใจหำมันนี่ก็หลายหลายหำมัน หำมันมันเยอะอยู่ เพราะว่าเขาบ่มีหม้องไปเนาะ เนี่ย ตะเอาะแต่นี่มีแต่หำกำลังปรุงเด้นี่ หำน้อยอยู่ หำมันเนาะ หำมันน้อย หำมันน้อย นี่ เต็มเลย เขาบ่มีหม้องไปเนาะ ถ้าเป็นต่างจังหวัด โอ้ย ปานนี้หลาย พู้นน่ะหลายหำอยู่ หำดกอยู่นี่ เอาไปเพาะหำมัน หำ หำมันเพาะ เพาะได้ ขนาดพื้นที่ในเมืองน้อยๆเด้นี่ <laughs> จะเอามาเพาะมาชำ อันนี้ก็ได้กี่กระถาง ได้จักกระถางก็เอาเถอะเนาะ เพราะว่ากระถางมันบ่หลาย วิ่งถังวิ่งกระถางก็มีอยู่เดะ แต่ว่ามันหั้งบ่พอสิได้นี้ ต้องไปเอามาใส่ใหม่ เขาจะเพาะพันธุ์ผูกปลูก อันใดบ่งามก็ถอนออกเบิดแล้วก็นี่ นี่ อันนี้ก็ อันนี้เป็นต้นมะตูม ไม่ติด ต้นมะตูม เอาอันนี้เสียบ เสียบแล้วมันปลูกง่ายๆเลยอันนี้ เนี่ย ต้นกระเทียมปลูกง่ายที่สุด ปักไว้หม้องใดก็เกิดกระเทียมนะ ต้นกระเทียมเนี่ย เราจะเอาไปเพาะที่ต่างจังหวัดนะบัดนี้ เอาไปที่ไปต่างจังหวัด ใบมันหอมหอมหอมคือกันกับกระเทียมเลยล่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อ หอมคือกัน ปลูกง่าย แล้วตอนนี้ก็สิเอามาปลูกอีก เราไปปลูกต่างจังหวัด เพาะพันธุ์ขายได้เด้อนี่ เพาะพันธุ์ขายได้นะคะ อันนี้ เพราะว่ามันก็งานใหญ่ๆยาวๆกิ่งมันยาวเราก็ต้องตัดเนาะ อืม เนี่ย ใบเนี่ย เราก็เอาไปกินได้ เอาไปตำ ผัด ผัดเหมือนที่เวลาเราบ่มีอะไรนะ เราไม่มี เราไม่มีกระเทียม เราเอาใบนี้ไปตำผัด เหมือนผัดผัก ผัดหมูจั่งซี้ เอาใบกระเทียมนี่ไปตำใส่ หอม กลิ่นเดียวกันเด๊ะเลย ใครไม่เคยเห็น เนี่ย เพราะมันจะเป็นงายาวเลย แล้วก็ตัดพวกนี้เสียบซ้ำได้ง่ายๆ ปลูกง่ายที่สุด เสียบหม้องใดก็ติดนี่ เนี่ย ปลูกง่าย การเพาะพันธุ์ เราก็ต้องเอามาเพาะให้มันได้ แตกกอง่ายนี่ อืม ใบนี้เราก็เด็ดออก เอาไปกินได้ อันนี้ก็เด็ดออกไปกินได้ เอาแช่น้ำก่อน อันนี้ก็เอาไปใส่เนาะ ไปเสียบไว้หม้องใดก็ได้นี่ เสียบง่าย ปลูกง่าย เนี่ยกันเองว่ามันปลูกง่าย เอาเด็ดออกก่อนหมู่นี้ ใบมันก็แก่ เสียบแบบนี้ก็เสียบ ปลูกอย่างนี้ก็ปลูกได้นะ อันนี้ก็ อันนี้เพิ่นเอิ้นใบ เอ่อ หมากอิหยังดอก นี่นี่ แต่มันราคาแพงนะตอน อัน แมงกินใบ แมลงกินใบเนาะ ก็เลยเอามา เขาบอกว่าเอา เอาอะไรนะ ผสม เอาน้ำยาซันไลต์กับไอ้น้ำส้ม เอาใส่หลายโพด <laughs> กลายพันธุ์เลยเหี่ยว ไม่ใช่ว่าเหี่ยวนะ มันสงสัยมัน มันไหม้เลยล่ะเนี่ย เนี่ย มันไหม้เลย ก็เลยแบบ สิได้เฮ็ดใหม่อยู่ ของกันเอง แต่ว่าขอบหน้าบ้านเป็นคนที่มักปลูกของแบบนี้ ใช่ป่ะ กรรไกรข้อย เป็นคนที่ชอบปลูก จะมีกระถางอีกเยอะ นี่ กระถาง แบบว่า บ่ต้อง อันไหนมันบ่ดีเราก็ต้องเฮ็ดใหม่ ดิน ดินไม่มี ดินนิดเดียว เนาะ แล้วก็จะเอามาลงกระถางนี่ นี่ นี่หนึ่งกระถางจะได้ปลูก เทคนิคการปลูก ใบกระเทียม อันใดทั้งต้นอันใดทั้งเหงาเนาะ บาดนี้ขอตัด เบิ่งผิดหรือมั้ง เดี๋ยวมันจะปลูกง่ายๆ เดี๋ยวจะเวลามันติดเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ โอเค